สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นเกมใหม่กันนั่นก็คือเกม Arena Breakout เป็นเกมมือถือแนว เอฟ พี เอส เชิงกลยุทธ์จำลองรูปแบบสงครามบนมือถืออันน่าตื่นเต้นและสุดแสนจะท้าทาย เป็นเกมแรกที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของเกมบนมือถือ ด้วย gameplay การเล่นสุดมัน และภาพกราฟิกสุดสมจริง เห็นผ่านๆนี่นึกว่าเล่นบนคอนโซล วิธีการเล่นนั้นไม่ยากเลยครับ เพียงแค่เราหาของยิง ปล้น หนี โดยที่ไม่ตายซะก่อน ถ้าถามว่าเราตายแล้วมันจะเป็นยังไง ความท้าทายมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราตายในเกมของทุกอย่างจะหายไป ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ ชุดเกราะ ของแต่งปืน หรือทรัพย์สมบัติต่างๆ ที่เราหาได้จากในด่าน จะหายไปอยู่กับศพของเรา พร้อมให้ทีมอื่นเข้ามาปล้น ขโมยของแล้วก็หนีออกไป ฉะนั้นอย่าตาย แล้วยังมีอีกหลายอย่างที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยครับ โอ้โหเนี่ยสุดหล่อของเราปืนนี่อย่างแน่นพร้อมลุยสุดๆ ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับ เราจะต้องมาเซตตัวละครกันก่อนว่า เราจะเอาอะไรไปบ้างนะครับ อาวุธอุปกรณ์อะไรต่างๆ จะสังเกตได้ว่าผมมีอาวุธอยู่มากมายหลายแบบมาก ซึ่งในเกมนี้ระบบที่ผมชอบที่สุดเลยก็คืออาวุธ อาวุธเราหาได้จากไหนบ้าง หนึ่ง. ตามหาในด่านแล้วก็หนีออกมา สอง. ซื้อเอาจากตลาดมืด สาม. หาชิ้นส่วนมาประกอบกันจนได้เป็นปืนปืนหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวพาไปดูวิธีที่หาปืนง่ายที่สุดกันก็คือเข้าไปในตลาดครับ คือจะมีผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเขาหาของออกมาแล้วก็นำมาขายในตลาดนี่เลยครับ ส่วนการประกอบปืนเราต้องไปให้ช่างผลิตปืนเขาทำครับ นี่เราเลือกได้เลยว่าต้องการจะประกอบปืนกระบอกไหนซึ่งอย่างที่ผมบอกฮะเกมนี้จุดเด่นมันอยู่ที่อาวุธอยู่แล้ว คุณผู้ชมจะพบกับหน้าแต่งปืนที่เรียกได้ว่าแต่งได้เป็น สิบยี่สิบ ช่องแล้วแต่ปืนนะครับอ่ะบอกเลยนี่เป็นเกมมือถือที่แต่งปืนได้ละเอียดและสมจริงที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมา เพราะว่ามีชิ้นส่วนและของแต่งรวมกันถึง เจ็ดร้อย กว่าชิ้น แต่งปืนโคตรเพลิน ผมเลือกแต่งปืนมาประมาณนี้ดูซิว่าจะเสียเงินเท่าไหร่กดประกอบออกมาโอ้โห เก้าหมื่นเจ็ดพัน ครับเราสามารถสั่งซื้อและประกอบได้เลย ถ้าสั่งช่างผลิตมันก็แพงอย่างนั้นแหละถ้าอยากได้ถูกๆจะพามาประกอบปืนตั้งแต่เริ่มเลยนี่ชิ้นส่วนสารตั้งต้นนะมีแค่นี้ครับ <laughs> เหมือนดุนอะไรอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะยัดไปก่อนแต่ละชิ้นแมกกาซีน grip มือโครงบนอ่ะ red dot ไปลำกล้องด้วยไม่มีลำกล้องยิงไม่ได้นะครับ gas box ครับกระโจมมือต้องมี grip มือเลเซอร์โอ้โห พานท้ายด้วยอ่ะโอ้โหเรียบร้อยฮะเป็นไง สวยงามน่าใช้อย่างหล่อฮะดูซะก่อนนี่ โอ้โหแต่งเต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวกะจะลองยิงยิงไม่ได้ลืมใส่กระสุนมานี่ไงศูนย์ทับสี่สิบก่อนจะเติมกระสุนไปในแมกกาซีนบอกแล้วเกมนี้ละเอียดยิบครับเราจะต้องถอดแมกกาซีนออกมาก่อนเราก็ไปหากระสุนตรงนี้เอามาเติมใส่ในแมกกาซีนอันนี้เติมเข้าไปอ่ะตอนนี้แมกกาซีนเราเต็มแล้วนำแมกกาซีนยัดกลับเข้าไปในตัวปืน ปึ๊บโอ้โหซึ่งถ้าจะไปเล่นจริงๆเนี่ยแมกกาซีนอันเดียวไม่พอครับเราจะต้องหาแมกกาซีนสำรองไปสัก สองสาม อันอย่างอันนี้ปืนรองผมใช้เป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ผมก็ต้องเอาแมกกาซีน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไปด้วย แบบนี้นะครับสักสองอันแล้วกันเป็นปืนรองนะครับแมกกาซีนผมก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มนะครับเพราะว่าผมเอาแมกกาซีนสามสิบนัดมาใช้งานไปก่อนก็ได้นะครับ หยิบไปด้วย สี่อันอ่ะประมาณนี้เรามาลองยิงกันใหม่มีปืนมีกระสุนแล้ว โอ้โห recoil ดีมาก โอ้โหนี่คือพลานุภาพของปืนแพงครับ โอ้โหปืนกระดิกนิดเดียวเองอ่ะ reload ปุ๊บ อันนี้มันก็ใส่เป็นสามสิบนัดแม็กเหล็กธรรมดามาแล้วโอ้ ปืนมัน adapt ใส่ร่วมกันได้หลายอย่างครับถ้ามันเป็นปืนประเภทเดียวกัน ว้าวน่าสนใจลองดูปืนอีกอันนึงที่ผมเอามาเป็นปืนสำรองอันนี้เป็น scope ซูมนะครับแล้วก็สามารถเล็ง iron sight ด้านบนได้เห็นไหม จะใช้ scope ก็สลับเข้ามาได้ปึ๊บปึ๊บ หัวนัดเดียวฮะแรงมากปืนนี้ ปืนที่เราเซตมาก็น่าจะแจ่มสุดๆแล้วฮะเดี๋ยวเอาปืนนี้ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มา โอ้โหดูภาพอย่างสวยสวัสดีเพื่อน สวัสดีครับ ตามเพื่อนไปก่อนเลยเพื่อนน่าจะรู้ทาง เดี๋ยวทำอะไรเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงก็ปืนลั่นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใครปืนลั่นโอเคเข้าไปเคลียร์กันทีละตึกเลยนะครับอันนี้ปืนผมใส่เลเซอร์มาด้วยนะครับเพื่อที่การยิงระยะประชิดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องยกกล้องขึ้นมาเล็งนะครับเรายิงตามแสงเลเซอร์ไปได้เลยนะครับ ห้องนอนเคลียร์เฮ้ยกระเป๋าโอ้พลาดไปได้ไงเนี่ย ในกระเป๋ายิมมีอะไรบ้างนะครับค้นหาปุ๊บมีอะไรเอ่ยเอกสารเอกสารพวกนี้นะครับเราสามารถเอาไปขายให้หน่วยข่าวกรองได้นะครับเก็บมาแล้วก็กุญแจโอ้ยขายได้เป็นหมื่นเลยกุญแจอันนี้เก็บ เรากำลังตื่นเต้นกับการเก็บของกับเพื่อนไปไม่รอแล้ว ภาพสวยมากคุณผู้ชม มีเสียงปืน โดนไหมเนี่ย ในบ้านข้างในครับ ตามเสียงเลย โอเคตายหนึ่ง ตานุ้น โอเคอีกหนึ่งครับเดี๋ยวเพื่อนทำอะไรกันนะ โอ้โหยืนเก็บของกันใหญ่เดี๋ยวกันอย่าเพิ่งเก็บ ช่วยกันก่อนมาอย่างเพื่อนโอ้โหลุม <laughs> กินโต๊ะจีนกันอยู่ฮะสี่คนสามสี่คนนะยืนลุมศพเดียวกันอยู่ตามไปเพื่อนตามเสียงไประวังตัวด้วย โอ้โหน้ำมะม่วงขอบคุณครับวิตามินซีเต็มเต็ม โอ้นี่ไงศพโอ้โหศพเต็ม ศพเต็มเลย เก็บของก่อนดีไหมเนี่ย ขอดูทรัพย์สินหน่อยครับโอ้โหนี่ปืนกล่องพยาบาลนั้นเลยไม่มีเลยเหรอผมไม่น่าพกมากล่องเดียวเลยฮะ มี magazine เอ เค เอ็ม เอามาก่อนแล้วกัน กระเป๋าใหญ่อยู่แล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงอยากใส่เก็บเสียงนะฮะเพราะว่า ศัตรูคนอื่นเนี่ยจะรู้ทิศทางเราหมดเลยถ้าเรายิงปืน อุ้ยข้างหน้าครับ โอเคตายหนึ่ง ไปฮะ มีเสียงข้างในจริงด้วยค่อยๆเดินฮะใจเย็นๆหลังรั้วหลังรั้ว โอเคโดนหัวเรียบร้อย โอ้โหมีซ้ำด้วย <laughs> มีซ้ำด้วยกลัวไม่ตายครับโอ้โหเต็มด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นเอาปืนเคาะระยะไกลมาฮะ โอเคตายหนึ่งเจอคนเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ยเอากระสุนมานิดเดียวเอง ข้างหลังมีคนตามมานะเพื่อน ข้างหน้าก็มียิงกันอยู่ ตรงนั้น โอ้โหกระสุนหมด reload นี่ไม่ได้เช็คกระสุน โอ้โหเรียบร้อยครับดาว โดนซ้ำแล้วเออ ท้ายเกมเนี่ยจะบอกหมดเลยนะครับว่าเราถูกยิงตรงไหนโดนปืนอะไรยิงนะครับโอ้โหนี่อาก้ากระสุนเจาะเกาะครับเรียบร้อยเข้าแขนเข้าท้องนะฮะแล้วถ้าถามว่าเกมนี้มันแต่งปืนได้ละเอียดขนาดไหนนี่ครับแค่ชิ้นส่วนครบขอแค่มันยิงได้มันก็กลายมาเป็นปืนแล้วฮะ <laughs> ฝาโปงฝาปิดนี่ไม่ต้องมีมาแล้วดูโอ้ พอเราตายออกมาหน้าแรกนี่ตัวละครหน้าเจือนเลยนะครับของหายหมดนะครับนี่เห็นไหมปืนกระโปรงกระเป๋าไปหมดนะครับที่ผมจะแนะนำจริงๆก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยเอาปืนไปกระบอกเดียวก็พออีกกระบอกเนี่ยเหลือไว้เผื่อเราเก็บของศัตรูมาได้จะได้ไม่เสียดายมากนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเอา อาร์ พี เค ตัวนี้ไปแล้วกันเอาปืนไปก็อย่าลืมแมกกาซีน คิดไปคิดมาตานี้เอาดากูนอฟไปเล่นด้วยเลยแล้วกัน <laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่อยากดูปืนผมเปล่าไหน อาร์ พี เค ฮะสลับกล้องเล็งได้สองอย่างโอ้อย่างแหลมฮะแล้วก็อีกอันนึง ดากูนอฟครับ โอ้โหเนี่ย แต่งเต็มเต็มติด red dot ด้านข้างมาด้วย โอ้ ผมบอกเลยโอ้ยเดี๋ยวดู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  โอเคเรียบร้อยไปหนึ่งครับโอ้ยเกิดใกล้กันมากเลยอะ เดือดเดือดฮะเสียงข้างในนะผมว่า เสียงชัดมากเลยเมื่อกี้ เป็นไหนแล้วผมเพิ่งเห็นศพตัวนี้นะเนี่ย อุปกรณ์พยาบาลเพียบ แมกกาซีนด้วยหยิบมา โอเคเก็บของเสร็จตามเพื่อนไปเสียงปืนเงียบไปกันหมดแล้วอ่ะเงียบก็ดีฮะเราจะได้ฟาร์มของซะบ้างจริงๆเกมนี้นี่จุดเด่นเลยก็คือการ loot loot เก็บของเนี่ยเครื่องมือมีอะไรบ้างในนี้อะไรไม่รู้เก็บมาก่อนนะครับค่อยไปคัดทิ้งทีหลัง <laughs> จะมาอ่านตลอดเวลานี่ตายครับเอาไงดีหัวหน้าฟิซซี่ แหมคนนี้เขาเล่นพลิ้วดีจังเลย น่าติดตามดูเทคนิคฮะดูเทคนิค มีการเอียงเล็งด้วยผมนี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยเทคนิคนี้ ขี้เกียจกด เดี๋ยวตามเพื่อนดีกว่าตามเพื่อนดีกว่าเขาเล่นแบบ tactical มากอะยุทธวิธีสุดๆอะ ค่อยๆไปกันทีละโซนครับโอเค ดูซ้ายไปนะเดี๋ยวดูขวาเอง ขวาเคลียร์ เสียงปืนเงียบมากเลยตานี้ เฮ้ยเสียงปืนเงียบมากเลยตานี้ โดนดักยิงเรียบร้อยครับหัวหน้าเราไปแล้ว พยาบาลก่อน สังเกตไม่เห็นเลยครับอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะไม่รู้ศัตรูอยู่ตรงไหนครับ ผมวิ่งก่อนแล้วกัน โอ้โหโดนหลังด้วยอือหือ โอ้ย โอเคตายหนึ่ง มีคนมา โอเคตายอีกหนึ่ง โอ้โหเพียบเลยข้างหลังโอ้ โดนล้อมแบบสุดๆอะรักษาพยาบาลก่อนอย่าเพิ่งเดินมาอีกนิดเดียว กระสุนหมด reload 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 อุ้ยมันปาระเบิดด้วย โอ้ โอ้ยมันอยู่บนนี้ โอ้โหแล้วมันปาระเบิดโอ้โหเล็งถูกจุดด้วยสุดยอดโอ้โห ถ้าใครอยากลอง Arena Breakout ก็สามารถไปดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเป็นเกมที่สนุกและท้าทายมากถ้าลองแล้วจะติดใจ มาเพื่อน รอบนี้ฉันมี เอ็ม สิบสี่ มาอวดโอ้โห เดี๋ยวตานี้เราจะทำภารกิจให้สำเร็จบ้างดีกว่าเราจะหนีออกจากจุดถอนกำลังให้ได้สักตาบ้างก็ยังดี อุ้ยไม่ตาย ยู เอ็ม พี เบามาก ปืนนี้เลย โอเคเรียบร้อยหนึ่งครับโอ้ ไว้ใจได้ว่ะ เอ็ม สิบสี่ เนี่ย แรงมากนะเพื่อนมาทีหลังแล้วก็เก็บของก่อนเลย ผมบอกเลยว่าอุ้ย magazine โอ้โหเพื่อนดูดไปต่อหน้าเลยฮะโอ้โหเกี้ยง เกี้ยง อยู่หลังรั้วเลยฮะ อืมยิงขานี่แหละยิงขานี่แหละมาเพื่อนมาเร็ว อุ้ยนี่ไงกล่องปืนแน่ๆกล่องอาวุธยาวครับรีบเก็บก่อนก่อนที่เพื่อนจะมา ตรวจสอบดูหน่อยปืนอะไรเอ่ยน่าสนใจเอาไปขายแล้วกัน โอ้โหเบอร์สี่เขานำไปนู่นแล้วไปคนเดียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นคนผมเห็นคนตรงนั้น อ่ะเรียบร้อยครับล่วงดีว่าเอาปืนยิงระยะไกลมาด้วยโอ้โหภาพอย่างสวยคุณผู้ชมดูเอาเถอะเบอร์สี่ลุยเดี่ยวเลยฮะ อย่างโหดอะ ไปไม่รอเพื่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีคน โอเค ตัวละแม็กฮะ ยู เอ็ม พี ค่อยๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงปืนข้างหลัง โอเคตายอีกหนึ่ง magazine เราใช้ไปกี่อันแล้วเนี่ยโอ้โห magazine เกือบว่างเปล่าไอ้บ้าเอ้ยใกล้หมดแล้วดิกระสุน นี่ครับ ถ้าเรามีกุญแจเราสามารถเข้าไปในห้องนี้ได้แต่ว่าเราไม่มี เดี๋ยวอันนี้คือจุดออกแล้วนะยังไม่มีใครออกเลยเหรอจะไปต่อเหรอข้างหน้ามีประเด็น ตามเบอร์สี่ไป ช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน โอเคตายอีกหนึ่ง ฟาร์มยังไม่อิ่มเลยเพื่อน นี่เราจะออกไปจากจุดไหนเนี่ยตอนนี้เวลาเหลืออีกยี่สิบนาทีครับถ้าออกไปไม่ทันก็ถือว่าเราแพ้อยู่ดีตานี้ลงมายิงอย่างเดียวเลยนะฟาร์มอะไรก็ไม่ได้ฟาร์มถึงจะฟาร์มก็ไม่ทันเพื่อน <laughs> บางทีเงียบๆแบบนี้ทีมอื่นเขาก็อาจจะออกไปจากพื้นที่แล้วนะครับเขาอาจจะเก็บของได้พอประมาณแล้วก็หนีออกไปแล้วนั่นฮะควันแดงๆจุดนั้นเอาไว้ออกไปจากพื้นที่ซึ่ง ก็จะต้องระวังตัวด้วยนะครับ อาจจะถูกทีมอื่น ดักยิงอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เขาไม่ไปหาของไงเขา ดักยิงคนที่มีของอยู่แล้วเดี๋ยวแล้วเพื่อนไม่มากันเหรอเพื่อนยังไปฟาร์มอยู่เลยฮะโอเค ยอมใจเลยซึ่ง see you again นะครับ ทีมอื่นน่าจะเคลียร์หมดแล้วโอเคต้องมายืนตรงนี้สิบวินะครับแหมสุดท้ายก็มาเห็นไหม เรียบร้อยครับถอนกำลังสำเร็จ ดูซิได้อะไรไปบ้างนะฮะมูลค่าทรัพย์สิน ได้มา แปดพัน นะฮะ แหมคนอื่นเขาน่าจะได้กันเป็นแสนละ เดี๋ยวมาแต่ง Kriss Vector จุดสี่ห้ากันดีกว่าครับนี่ฮะ Kriss Vector ยาวเฟื้อยเลยดูซิเสียเงินเท่าไหร่ เจ็ดหมื่น ไม่ใช่ปัญหาไปนี่โชว์เลยโชว์เลยแน่ทุกคนกำลังให้ความสนใจ drop ปืนให้เพื่อนได้ไหมเนี่ย drop ปืนให้เพื่อนได้ไหมเอาไงดีหมูเฮาเอ๊ะมีกดไลค์ให้ด้วยแสดงว่าปืนเราแจ่ม <laughs> เดี๋ยวถ้าฉันตายเนี่ยพวกนายก็เก็บเลยแล้วกัน <laughs> ไม่เคยเข้ามาเล่นด่านนี้เลยนะครับด่านนี้น่าจะชิวๆกว่าด่านอื่นเพราะว่า พื้นที่กว้างมากนะครับน่าจะเหมาะแก่การเล่น sniper เป็นที่สุดน่าจะไม่เดือดเหมือนพื้นที่ไร่นะฮะอันนั้นด่านเล็กเจอกันง่ายมากเกมนี้อิสระให้กับผู้เล่นมากนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางซ้ายทางซ้าย เบอร์หนึ่งเจอ ต้องไปช่วยไหมเนี่ย เอ้าตายเบอร์หนึ่งตายครับเลขหายไปจากจออย่างนั้นตายแน่ๆครับถ้าเป็นคนน่าจะกำลังเก็บของอยู่ โดนใครยิงอ่ะ มีแต่ศพเพื่อนครับเฮ้ยนั่นไงเอาอีกแล้ว ปาดไปอีกศพแล้วโอเคเดี๋ยวเราดักดูก่อนแล้วกันโอ้โหเพื่อนเราวิ่งไปเก็บศพเพื่อนแล้วก็นั่นแหละโดนศัตรูที่ดักอยู่ซอยเรียบร้อยฮะ ไม่ตายอีกเหรอ โอเคตาย โอ้โห ปืนไม่แรงเลยฮะเฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว เออถอยก่อนได้ไหมเนี่ยคนอื่นอยู่ไหนหมดเพื่อนเราตายไปสองน่าจะเหลืออีกหนึ่งนะอ๋ออีกหนึ่งอยู่นู่นอีกหนึ่งอยู่นู่นโอเคหมอบกัน โอ้พยาบาลให้ไวเลยฮะโอ้ยอย่างเข้มเลยโซนนี้ยาหมดครับ กินไปแก้ปงแก้ปวดพาลงพาราเฮ้ย มีเครื่องบินบินผ่านฮะโอเค เก็บของฮะหลายศพเลยตรงนี้ทั้งศพเพื่อนศพศัตรูเนี่ย รวยแล้วมาเก็บศพเดียวกันเพื่อทำไมไม่แยกกันไปอุ้ยมีป้าย dog tag ด้วยขโมยมาได้ไหมอุ้ย <laughs> ขโมย dog tag เพื่อนโอ้พยาบาลขอบคุณครับ กำลังขาดแคลนเอามาเต็มเต็มเน้นเน้นอุ้ยโอ้โหเพื่อนเพื่อนดูดไวนะเนี่ยเพื่อนดูดไวเดี๋ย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 ว ศพใครศพมันดี นี่อุ้ยคนนี้ก็คิดเวกเตอร์เอามาเลย dog tag ขโมยมาโอ้กล่องพยาบาลอันนี้ของดีของดี magazine ด้วยเสียงใครเดิน เสียงคนเดิน เรียบร้อยครับเต็มหัวไปเปลี่ยน magazine ก่อน เพื่อความชัวร์ ปืนรัวมากเลยครับ เก้าร้อยนัดต่อนาทีคนนี้ปืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเก็บไปขายได้อยู่จัดเลยเพื่อน เอาเลยได้ kit vector มาแล้วสบายใจแล้ว ถือว่าไม่ขาดทุนกว้างมากเลยเนี่ยด่านเนี่ยโอ้โหจุดที่เราจะอพยพได้เบอร์สองไกลอยู่นะยังไงก็ต้องไปครับเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไปเก็บของก่อนเหลือกันสองคนครับอย่างเศร้าเลยถ้าเราจะหนีไปจากที่นี่ต้องไปจุดที่หนึ่งครับลานจอดฮอต้องผ่านโซนอันตราย โซนอื่นก็ได้แต่ว่ามันไกลอ่ะวิ กระเป๋าอะไรมาตกกลางป่า เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงคนมีเสียงคนเสียงคนแถวนี้ อุ๊ยเอาแล้วโดน หาตัวยังไม่เจอเลย โอเคอยู่บนเขาเพื่อนยิงแล้ว สวยแม่มันวางกระเป๋าไว้รอจริงด้วย หุ้ยคน มัวแต่กินน้ำไอ้บ้าเอ้ยอย่าเพิ่งมานะ โอ้โหเพื่อนเพื่อนเราถอยไปตั้งหลักไกลมาก แหม่ วิ่งไวเลยนะทีนี้ บนหัวมาแล้ว บนหัวผมเลย โอเคตายเพื่อนมันตายแล้วเพื่อนมาเก็บของก็ได้ปะกินยากล่อมประสาทไป หลอกตัวเองว่าเอ้ยเราไม่เจ็บนะติดสถานะเยอะมากเลยตอนนี้อวัยวะเสียหายไม่สามารถฟื้นฟูได้จนกว่าจะได้เครื่องมือผ่าตัดไอ้บ้าเอามาจากไหนล่ะ ไม่รู้มากันกี่ตัวนะ ทำไมมันแยกกันมาวะเนี่ย อันนี้คนแน่ๆฮะ ยิงอย่างคมเลยมีชุดเกราะด้วยนี่โอ้โหปืนปืนอะไรอะ โอ้โหทิ้ง kit vector เลยดีไหมเนี่ย โอเคเพื่อนมาเก็บ kit vector ซะ โอ้อันนี้คนเวียดนามฮะมาสะสม dog tag ดูปืนหน่อยนะโอ้โห น่าใช้น่าใช้เพื่อนเรียกแล้วเพื่อนเรียกแล้ว กำลังส่องของอยู่เลยแม่ <laughs> จะออกไปจากด่านนี้ได้ต้องอีกไกลเลยครับอุ้ย ทางขวายิงกันข้างในครับโอ้เราต้องเข้าไปข้างในจริงด้วยอ่ะ อีกทางหนึ่งก็คืออ้อมฮะแต่ว่า ไม่รู้ร่างกายผมจะไปไหวหรือเปล่า ข้างหน้ายิงกันอยู่ สวยเพื่อนเพื่อนเก็บไปแล้ว มันยิงกับคนในบ้าน เอ้าเพื่อนโดนยิงหัวตายแล้ว โอ้โห หยาบเลยทีนี้ผมถอยเลยดีกว่าไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจังหวะนี้ อุ๊ยโอ้โหข้างในก็ยิงออกมา ข้างในยิงออกมา เมื่อกี้มีมีคนยิงผมนั่นนั่นนั่น มีหลายปาร์ตี้นะเนี่ยโอ้โหวิ่งก่อนวิ่งก่อนน่าจะต้องเข้าไปข้างในครับ โอ้โหวิ่งกันให้ว่อนเลยข้างในอะ เสียงแบบชัดมาก โอ้โหศพ โอ้ย โอ้โหโดน จะตายแล้ว ตาย reload กัน โอ้โหร่างกายเราไม่ไหวสุดๆอ่ะโอ้โคตรตื่นเต้นเลยเล่นเกมเนี้ยไม่เคยเล่นเกมไหนแล้วมันกดดันขนาดนี้มาก่อนเพราะว่าของมันหายด้วยไงตายแล้วของหายฮะมันท้าทายตรงนี้ โอ้โหยาหมดเกลี้ยงอะชีวิตมันย่องอยู่บนหัวผมเนี่ย ปาโอ้โหปาระเบิดมาด้วยหูอื้อด้วยโดนระเบิดกล่องพยาบาลก็เอาไม่อยู่แล้วจังหวะเนี้ย ตายหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง โอ้วิ่งก่อนแล้วกันโอ้โหเยอะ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  หนีแล้วหนีแล้ว โอ้ยอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนโอ้โหโดนแล้วโดนแขนเต็มเต็มเลย อ๋อจุดถอนปิดอยู่เป้าหมายในการถอนกำลังคือต้องส่งมอบ dog tag สามชิ้นแล้ว dog tag ผมมีกี่อันเนี่ย dog tag สามชิ้นผมมีแล้วกระดูกหักอะไรพร้อมหูอื้อด้วยฮะเมื่อกี้โดนปาระเบิดใส่ใกล้ๆซีรีล่าต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยผมไม่รู้จะส่งมอบ dog tag ยังไงผมไม่เข้าใจจุดถอนปิดอยู่แล้วผมต้องส่งมอบฝากชีวิตไว้กับกล่องข้างหน้านี้ก่อนแล้วกันว่า มันมีอะไรบ้างผมต้องไปจุดอพยพอื่นแล้วฮะ อพยพที่นี่ไม่ไหวแล้วโอ้มันยิงแล้วมันยิงแล้วโอ้โห โอ้ย ไม่เดิน โอ้โดนแล้วโดนแล้วเต็มตูดเลย โอ้ยไปไต่เขาไปเลย ไม่ใช่มอไซค์แต่ไต่เขาได้ไปแล้วนั่นไงควันแดงๆอันนั้นอพยพได้ครับเฮ้ยผมสังเกตเห็นอันมีควันอยู่ตรงนั้นด้วย นั่นน่ะ อันนั้นคือควันอะไรอยู่ตรงเรือฮะแต่ตรงนั้นน่าจะเป็นลานจอดฮอ โอเคไปก่อน อุ้ยกล่องพยาบาลกล่องพยาบาลมีเครื่องมือแพทย์มีอะไรบ้าง สามัญประจำบ้าน เดี๋ยวมีคนมามีคนมาข้างหลัง คนมาข้างหลัง อุ้ยเอาแล้วมันเอาแล้วคนอยากกลับบ้านโอ้ยระเบิดอุ้ย มาแล้ว ไม่โผล่ด้วย ไม่โผล่ด้วยคนจะเก็บของไม่ให้เก็บ มีปาระเบิดใส่อีก กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดไอ้บ้าไอ้กระสุนหมดทุกแม็กเลยโอเควิ่งแล้วไม่อยู่แล้วโอ้โหด่านใหญ่นี่คือแบบปราบเซียนครับเมื่อกี้โอ้ใครยิงเมื่อกี้เห็นในช่องแชทคือมีคนถามโดยพี่อาร์ตใช่ไหมครับเขาบอกให้ผมระวังตัวจุดถอนกำลังนะฮะจะมีคนดักอยู่ อันนี้คืออะไร โอ้เป็นของเป็นของจุดถอนน่าจะอยู่ข้างล่างครับตรงริมหาดเมื่อกี้ โอ้โหเกลี้ยงแล้ว เหลือแต่กระสุนครับเหลือแต่เศษกระสุนโอเค จะได้ไม่ต้องติดตัดสินใจอะไรมากหนีดีกว่า อย่าตกเขาตายนะ นู่นครับโอ้โหเสียงตะโกนไล่หลังมาเลย โอเค รอดไหม รอดไหมหมอบก่อน เล็งรอด้วยเอามา วู้ โอ้ โอ้โหทำไมมันกดดันขนาดนี้มูลค่าทรัพย์สิน เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับได้รางวัลเพียบเลยนะฮะสู้ไม่ถอยนะผิวเหล็กยิงกดดันนะนักล่าเอเจนต์เนี่ยเก็บ dog tag มาโอเคอันนี้เขาก็บอกนะครับว่าผมยิงใครตายไปบ้างนะครับก็หลายศพอยู่เป็นสิบนะครับโคตรมันมันน่าจะเป็นเกมมือถือที่ตื่นเต้นและท้าทายที่สุดสำหรับผมที่เล่นมาละโอเคครับถ้าใครอยากลองเล่น Arena Breakout ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเขาเพิ่ง closed beta ไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับเปิดตัวสดๆร้อนๆในไทยฮะโอเคสนุกมากถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยบ๊ายบาย see you again next time เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ